วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการทำการตัดต่อวิดีโอ โดยใช้โปรแกรมที่เรียกว่า capcut นะครับโปรแกรม capcut นี้ใช้ได้ฟรีไม่มีลายน้ำแล้วก็เป็นตัวตัดต่อที่ใช้งานได้สุดยอดฟีเจอร์เยอะมาก ๆ เลย หลังจากที่ผมดาวน์โหลดโปรแกรม capcut นะครับจาก App Store มาเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ต้องบอกเลยว่าโปรแกรม capcut นี้ใช้งานได้ทั้งระบบ Android และระบบ iOS เลยนะ สมมุติว่าเรามีร้านกาแฟอันนึงอยากจะทำรีวิวร้านกาแฟ ในเบื้องต้นผมก็ไปถ่ายรูปครับ ไปถ่ายรูปร้านกาแฟมาเนาะแล้วผมก็อาจจะอยากจะตัด ต่อลง TikTok หรือว่าลง YouTube Short สำหรับคนที่เพิ่งดาวน์โหลดโปรแกรมใหม่นะครับก็อาจจะมี tutorial มั่งมี pop-up บ้างเราก็ปิดไปนะครับไม่เป็นไร ขอให้มันมีหน้าจอหลักลักษณะแบบนี้โผล่ขึ้นมาก่อนเอาละผมได้มีรูปที่เตรียมไว้บ้างแล้วนะครับ ก็อาจจะกด new project ตรงนี้คลิกที่เครื่องหมายบวกเลย จะเห็นว่าผมมีรูปบางอันที่เป็นรูปกาแฟมาเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวจะลองเลือกบางรูปนะครับที่จะเอามาใช้ในการตัดต่อ ผมอาจจะเลือกการ วางเม็ดกาแฟอันนี้เนาะแล้วก็น้ำอันนี้นะครับกำลัง brew กาแฟ จากนั้นเรากด add ด้านล่างตรงนี้นะครับ ปุ่ม add ด้านล่าง เมื่อกดไปแล้วโปรแกรมที่เรา add เข้ามาก็จะโผล่มาในหน้าจอแบบนี้เลย จะเห็นว่าเราเนี่ยใช้นิ้วนะครับเลื่อนซ้ายขวาได้เนาะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับเขาจะเรียกว่า timeline ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับก็คือ preview นะครับเอาไว้สำหรับ แสดงผลหน้าจอเนาะเราจะต้องคิดดูก่อนว่าวิดีโอของเราเนี่ยจะเอาไปใช้ในแพลตฟอร์มไหน จะใส่ใน YouTube ใส่ใน TikTok หรือว่าใส่ในนะเพราะว่าหน้าจอมันจะมีขนาดไม่เท่ากัน อย่างในที่นี้เนี่ยถ้าเราจะทำแนวตั้งเพื่อจะเอามาใส่ใน TikTok หรือว่าใส่ใน YouTube Short อย่างเงี้ย เราก็อาจต้องเลือกหน้าจอให้มันเหมาะสมนะวิธีการทำหน้าจอให้เหมาะสมเนี่ยก็จะมีเมนูด้านล่างนะเมนูด้านล่างก็จะมีสังเกตนะครับว่าเมนูด้านล่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปได้ด้วยนะ มีอยู่ 2 ระบบ ระบบแรกคือเมนูด้านล่างที่เป็นเมนูหลักนะหน้าจานแบบนี้ แต่ถ้าเราคลิกเข้าไปในจุดต่างๆ เช่นถ้าบอกว่าคลิกที่คลิป จะสังเกตเมนูด้านล่างจะเปลี่ยนไป แล้วก็จะมีความหนาขึ้นมานิดหนึ่ง ถ้าเราคลิกออกแท็บออกก็จะกลับไปสู่เมนูหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการจะปรับตัวฉากเนี่ยเราจะต้องให้มันอยู่ในเมนูหลัก นะแล้วก็เลือกที่ format นะเลือกที่ format จากนั้นก็จะมีสัดส่วนเพียบเลยนะ สัดส่วนที่ใช้ใน TikTok แล้วก็ YouTube Short เนี่ยก็น่าจะเป็นสัดส่วนที่เป็น 9 ต่อ 16นะลองกดเข้าไปเลยปุ๊บตรงนี้ก็จะมีหน้าจอก็จะเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว ครับหรือถ้าเป็น 16 ต่อ 9อ่ะหน้าจอก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแบบนี้นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวลอง 9 ต่อ 16 ดูนะเพราะว่าเราจะเอาไปใส่ใน YouTube Short นะครับนี่ออกมาเสร็จแล้วถ้าเรียบร้อยเราก็กด back กลับไปนะครับ กดที่ปุ่มลูกศรทางซ้ายมือตรงนี้ โอเค จากนั้นเนี่ยหน้าจอมันเปลี่ยนขนาดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสังเกตนะว่าวิดีโอของเราก็อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนขนาดมากนักเพราะอย่างวิดีโอเนี้ยมันจะมีบาร์สีดำๆอยู่บนล่างมันดูแล้วไม่ค่อยจะสวยเลย เราก็อาจจะต้องปรับบาร์มานิดนึง ซูมมานิดนึงให้มันเต็มจอนะวิธีการนะครับ ก็คือเราก็คลิกที่ปุ่มตัวไทม์ไลน์ตัวนี้นะจะขึ้นเมื่อคลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกเลือกเราก็ใช้ 2 นิ้วนะ 2 นิ้ว แล้วก็เหมือนซูมมันกดซูมมันไปใช้ 2 นิ้วซูมโอเค จากนั้นก็จัด location มานิดนึง โอเค เมื่อเฟรมเราเต็มแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ตัดกับคลิปพวกนี้กันนิดนึงเนาะจะสังเกตว่าคลิปตัวนี้เนี่ยก็คือมีมือแล้วก็ปล่อยเมล็ดลงมาใช่ไหมเริ่มปล่อยตอนช่วงนี้เมล็ดเริ่มตกเนี่ยเลยอ่ะนะเราก็เลื่อนไปตำแหน่งตรงนั้นนะครับแล้วก็คลิกที่คลิปก่อนเลือกเรียบร้อย แล้วก็กดปุ่ม split เนี่ยตรงนี้นะครับกด split กดเข้าไป มันก็จะหั่นคลิปออกมาเป็น 2 ส่วนแม้ส่วนซ้ายกับส่วนขวา ส่วนซ้ายเราไม่เอาแล้วก็คลิกด้านซ้าย แล้วก็กดปุ่มลบที่เป็นรูปถังขยะด้านล่างกดเข้าไปเลยดังนั้นมันก็จะดูละเริ่มไหลมาสักประมาณสัก1วิกว่าๆพอแล้วล่ะ เราก็คลิกอีกทีนึงแล้วก็ตัดอีกทีนึงนะครับก็ split อีกทีนึงอันที่ 2 เราไม่เอาแล้วเนาะเราก็ delete ไปนะครับก็จะได้เป็นแนวนี้ จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนมาในฉากที่กำลังต้มกาแฟอยู่สักประมาณ 1 วินาที 2 วินาทีประมาณนี้นะแล้วเราก็คลิกที่คลิปนะครับ split ตัดไปแล้วที่เหลือเราไม่เอาเราก็กดทิ้งไปนะครับนี่จากนั้นตรงนี้เนี่ยอยากจะให้มันมีความแบบ movement นิดนึงอ่ะ ให้สังเกตตรงนี้ครับที่มันมีคล้ายๆกับขีด ตัวนี้จะเป็นตัวต่อนะลองต่อใส่เอฟเฟกต์นิดหนึ่งนะคลิกเข้าไปนะครับก็จะมีโอ้โหเอฟเฟกต์เพียบเลย ลองดูได้เลยนะ แต่ว่าเราอยากจะลองใช้เอฟเฟกต์กล้องนะใช้บ่อยๆ อาจจะเป็นแนว อวกาศ 3D ดึงเข้าดึงออกก็แล้วแต่เรานะสมมติเอาอวกาศ 3D ใช้เวลาประมาณ เท่านี้เกือบเกือบเสี้ยววินาที แล้วก็กดถ้าเราชอบเราก็กดเครื่องหมายถูก ถ้าเราต้องการจะ add วิดีโอเพิ่มนะเราก็กดเครื่องหมายบวกขวามือตรงนี้นะครับเพื่อ add วิดีโอที่เราเพิ่งดาวน์โหลด อยากจะให้มันเขาเริ่มตอนที่กำลังเริ่มรินกาแฟลงแก้ว เรียบร้อย จากนั้นนะครับแหมถ้าจะให้ ตัววิดีโอของเรามันสมบูรณ์เนี่ยมันก็อาจจะต้องมีเสียงนิดนึงเนาะ จะมีเสียงนิดนึงเราอาจจะเพิ่มการสร้างเสียงตรงนี้นะครับเข้าไปนะกด จากนั้นมันจะให้เราถามว่าเราจะใส่เสียงอะไรนะเราลองดูว่าเป็นเสียงแบบซาวนี่แล้วกันนะครับใส่ซาวใส่เสียง กดเข้าไปแล้วก็จะมีเสียงให้เราเลือกเพียบเลยนะครับแล้วแต่เราเลยนะเราอยากได้เสียงแบบไหน สมมุติว่าเราอยากได้เสียงที่แนวแนว Vlog แล้วกันวิดีโอ log นะ จิ้มไปที่เสียงที่เราต้องการเลยนะครับ ถ้าเราชอบเราก็กดเครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับอันนี้มันก็จะสอนแล้วนิดนึงนะไม่เป็นไร เราได้เสียงโผล่มาแล้วนะวิธีการเราก็อาจจะคลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนเสียงมาไว้ข้างหน้านิดนึงเนาะ ก็ดูดีแล้วนะ แต่ว่าเสียงเหมือนกับมันจะดังไปนิดนึงเนาะเสียงดังเนี่ยเราปรับได้นะครับ ก็คือไปคลิกที่ตรงเสียงตรงนี้เราเลือก volume นะแล้วเราก็ลดความดังเสียงลงนิดหน่อย แล้วก็ข้างหลังเราจะไม่เอาเราก็กด split นะครับ ตัดเอาข้างหลังออก คลิกแล้วก็ลบออกครับ บางทีเราอยากจะทำการซ้อนภาพนะ อาจจะซ้อนระหว่างรินแก้วกาแฟอยู่อาจจะซ้อนอะไรบางอย่างขึ้นมาในเฟรมนี้ให้ดูแล้วมีมิตินิดหนึ่ง ถ้าเรากดเครื่องหมายบวกด้านขวามือเนี่ย ไอ้เจ้า คนของเราเนี่ยก็จะอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกัน แต่ว่าในที่นี้เราอยากจะให้ซ้อนทับกันได้เนี่ยเขาจะเรียกว่าการทำ overlay ครับ overlay เนี่ยเราอาจจะไปที่เมนูหลักก่อนนะกลับไปที่เมนูหลัก หา overlay ก่อน นี่แล้วกันนะครับ overlay คลิกเข้าไป แล้วก็ add overlay จากนั้นเราเลือกรูปเลยนะครับ เลือกรูปว่าจะเป็นรูปนี้เนาะ แล้วก็กดเพิ่ม ก็จะมี overlay ขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมมันซ้อนวิดีโอกันแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะลองเลือกช่วงจังหวะที่แบบดูแล้วเหมือนเขากำลังดมเหมือนเดิมครับ คลิกแล้วก็ split ทีหนึ่งตัดเอาข้างหลังออก คลิกรูปที่เราไม่ต้องการแล้วก็ออกนะ คนก็ค่อยๆมาดมกาแฟนะครับ หลังจาก รินเรียบร้อยแล้วก็แบบ ไม่กลิ่นดมกาแฟนิดหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเราอาจจะจัด location ตำแหน่งมานิดนึงนะครับ ตำแหน่งนี้อาจจะไม่ work เนาะ เราก็อาจจะคลิกเลือกนะ แล้วก็วางไว้ในตำแหน่งที่อาจจะอยู่ข้างบน หลังจากที่เราได้วิดีโอที่เราทำเป็นที่พอใจพอสมควรแล้วเนาะ ผมก็จะเอาวิดีโอนั้นออกไป นำออกไปให้กับโปรแกรมอื่นๆนะ จะได้ไปแชร์ได้นะครับ เช่นเอาไปโพสต์ไว้ใน TikTok หรือว่าเอาไปใส่ใน YouTube นะ วิธีการนั้นทำได้ง่ายมากเลยนะครับ ไปที่ขวามือด้านบนตรงนี้เนาะ จะเห็นรูปเครื่องหมายลูกศรขึ้น กดเข้าไปเลย มันก็จะรอพักหนึ่งนะ ขึ้นอยู่กับความเร็วของโทรศัพท์มือถือแต่ละคนด้วยนะ โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ ก็คือแชร์ไปที่ TikTok ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ใส่ใน Facebook ก็ได้ ในนี้เนี่ยถ้าเราจะเอาไปใส่ใน YouTube เนี่ยเราก็กดอื่นๆด้านนี้ แล้วก็เลือก YouTube หรือถ้าเราไม่อัปโหลดขึ้น YouTube เนี่ย มันก็จะอยู่ในแกลเลอรี่นะครับ เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปที่โฟลเดอร์นิดนึงเนาะ ตรงนี้แต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ Tip and Tricks เพิ่มเติมก็คลิกวิดีโอขวามือครับ